ปลูกไผ่สร้างรายได้ได้อย่างไรมาดูกันค่ะ อันดับแรกเลยนี่ขายหน่อ จะขายหน่อสดนะคะ หรือว่าจะแปรรูปเป็นหน่อไม้ดอง ก็ทำได้ค่ะ ก็ทำการขายได้เช่นกันนะคะ อันดับ2นี่เลยค่ะ การตอนกิ่งนะคะ เราก็ตอนกิ่งไว้เพื่อขยายพันธุ์ในสวนเองหรือว่าขายไปนะคะ เราก็จะมีรายได้จากการ ขยายพันธุ์นะคะ นอกจากนี้ลำค่ะ เมื่อเราตัดกิ่งตอนไปแล้วลำก็เอาไปใช้หรือเอาไปขายได้นะคะ เกิดรายได้ขึ้นเหมือนกัน เมื่อเราตัดลำเรียบร้อยแล้ว นี่เลย นี่ค่ะ ขุดเหง้านะคะ เอาไปขยายพันธุ์ได้อีก นี่ อันที่2ก็คือส่วนของการขยายพันธุ์ค่ะ ส่วนที่3ใบไผ่ค่ะ นี่เลย ตั้งกองปุ๋ยหมักนะคะทำปุ๋ยหมักใบไผ่เนาะขายได้เหมือนกัน หรือถ้าไม่ขายจะใช้ในสวนก็ไม่ใช่ปัญหาเลยค่ะอันที่4นะคะ ตัวลำไผ่เนี่ยถ้าเราจะเอาไปเผาถ่านก็ได้ถ่านที่มีคุณภาพค่ะ สามารถนำไปใช้แล้วนำไปขายได้เหมือนกัน สรุปแล้วนะคะ ไผ่หลากหลายประโยชน์สามารถสร้างรายได้ในหลายรูปแบบค่ะ ถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สวนเพียงปันด้วยนะคะ